นางงามฟิลิปปินส์เคลื่อนไหวศึกกระเทยไทยรุมตบผินไม่น่าเกิดเหตุการณ์นี้ชี้คนไทยน่ารัก ลาปาเชโก้นางงามข้ามเพศจากฟิลิปปินส์เผยความในใจวันกระเทยผ่านศึกหลังเกิดเหตุรุมตบกลาง สุขุมวิท สิบเอ็ด เผยไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบและไม่ควรเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เหตุการณ์วันที่ สี่ มีนาคมวันกระเทยผ่านศึกดูเหมือนจะเริ่มคืบคลานกลายเป็นไวรัลระดับโลก เมื่อลาปาเชโกเจ้าของตำแหน่งมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนฟิลิปปินส์ สองพันยี่สิบสาม ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ กระเทยไทยรุมตบกระเทยฟิลิปปินส์ผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัว จุดเริ่มต้นคลิปดังกล่าวสืบเนื่องจากแฟนๆได้เข้าไปคอมเมนต์ถามนางงามดังผ่านทางเฟซบุ๊กระบุคิดอย่างไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งเธอก็ได้ตอบด้วยความสัตย์จริงว่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและต้องสอบถามเรื่องราวจากเพื่อนคนไทยก่อน จากนั้นลาปาเชโก้ก็ได้กลับมาตอบคำถามที่ยังคงคาใจแฟนๆผ่านทางหลังทราบเหตุการณ์ทั้งหมดโดยบอกว่า เธอไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบและไม่ควรเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นเพราะจากประสบการณ์ส่วนตัวคนไทยเป็นคนที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเจอมา